เทพพิสดารบทที่ยี่สิบความเป็นมาหน้าคางแคง ดีที่โฮเทียนเสียงไม่มีเจตนาทำลายด้วยอำมหิตพันคายมือจากการยึดกลุ่มยิ้มพางกล่าวว่า จ้งก้วงที่นับถือข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวพลาดผิดกระมัง ชัวจ้งก้วงใช้มือซ้ายนวดเฟ้นข้อมือขวารับขวัญอันแตกตื่นลงกล่าวว่าที่แท้ท่านเป็นยอดคนงำประกายมิดชิดจริงๆเรากลับดูผิดไปบัดนี้ขอเรียนถามนามสูงส่งของท่านโหเทียนเสียงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านยังไม่คู่ควรรับทราบเชิญเถอะ ท่านเกรงเกรงเราคิดตอบโต้กระมังโหเทียนเสียงตาทอประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าจะรอคอยท่านในเมืองไคฮงสามวันท่านหากคิดตอบโต้ให้สืบเสาะหาเราอย่างเต็มที่ ชัวจ้งก้วงไม่กล่าวมากความอีกนำพาชายกันชุดเขียวทั้งสองหันกายจากไปโหเทียนเสียงขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวกับหญิงรับใช้ชุดเขียวว่าโกเนี้ยน้อยรบกวนท่านไปเรียกหาผู้รับใช้เข้ามาคนหนึ่งได้หรือไม่ หญิงรับใช้ชุดเขียวผงกศีรษะรับออกจากห้องไปเรียกหาผู้รับใช้มาคนหนึ่งโหเทียนเสียงจึงกล่าว ผู้รับใช้ท่านลองออกจากร้านหากพบพานขอทานเรียกหาขึ้นมาคนหนึ่งผู้รับใช้งงงันวูบกล่าวว่ากงจื้อคิดบริจาคทานหรืออืมพร้อมกับสอบถามเรื่องราวจากพวกมันเล็กน้อย ผู้รับใช้รับคำหันกายลงจากเหลา สั่งสั่งเพ่งตาคู่งามถามเบาๆกงจื้อคุ้นเคยกับศิษย์พระกยาจกนักหรือ โหเทียนเสียงถูกใจคิดบายเบียงว่า ไม่คุ้นเคยนักโกเนี้ยรู้จักพระกยาจก ข้าพเจ้าไปมาหาสู่ตามโรงเตี๊ยมเหลาสุราพบผ่านผู้คนทุกประเภทดังนั้นร่วงรู้เรื่องราวในบูริมเพียงผิวเผินเคยรับทราบวีรกรรมพระกยาจกมาโหเทียนเสียงส่งเสียงดังอ้อพันเพ่งมองจ้องหน้าสั่งสั่งกล่าวว่า โกเนี้ยยินยอมหยิบยืมปี่แป้เครื่องนั้นให้ข้าพเจ้าชมดูสักคราหรือไม่ สั่งสั่งสถานใจเล็กน้อยแต่แล้วกล่าวอย่างเฉยชา นี่เป็นเครื่องดนตรีธรรมดา พบเห็นดานเดือดในท้องตลาด ยังคงอย่าได้ชมดู โหเทียนเสียงยิ้มเล็กน้อยขณะจะกล่าวกระไรม่านประตูพันถูกเลิกขึ้นผู้รับใช้นำพาขอทานกลางคนผู้หนึ่งมาถึงน้อมกายรายงานว่า กงจื้อคนผู้นี้เป็นหัวหน้าขอทานในเมืองไคหงท่านหากคิดบริจาคทานสามารถมอบต่อมันโหเทียนเสียงผงกศีรษะรับทราบโบกมือให้กับผู้รับใช้ราถอยไปกวาดตามมายังขอทานกลางคนถามว่า พี่ท่านแซ่ไรขอทานกลางคนกล่าวอย่างนอบน้อม เราขอทานแซ่หุยโกงจื้อแซ่แปะกะมัง ข้าพเจ้าแซ่แปะนามเคียง นี่เป็นนามปลอมของตนซึ่งใช้ระหว่างท่องเที่ยวในบูริมขอทานกลางคนพอฟังรีบงอเข่าคุกลงไม้กราบการกล่าวว่าหัวหน้าสาขาพักยาจกประจำเมืองไคหงวีแชสัวขอกราบพบกงจื้อ โหเทียนเสียงโบกมือกล่าวว่า หุยเฮียไม่ต้องมากมารยาท ในสภาวะโบกมือรอบแผ่พุ่งพลังลมปานไร้สภาพขมหนึ่งหนุนยอร่างหุยแชสัวไว้ หุยแชสัวดิ้นรนสองสามคราไม่อาจกราบกรานลงได้แต่ยืนห้อยมือสำรวมน้อมกายกล่าวว่า หุยแชสัวไม่กล้ารับคำหุยเฮียขอกงจื้อเปลี่ยนเรียกหานามอย่างตรงๆโหเทียนเสียงหันเหหัวเรื่องว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องคิดถามไถ่หวังให้หุยเฮียช่วยเหลือด้วย หุยแชสัวกำลังน้อมรับฟัง บัดนี้หุยเฮียเชิญนั่ง เราไม่กล้าล่วงเกินเพียงยืนหยัดก็ใช้ได้แล้ว หุยเฮียไม่ต้องสำรวมมากมารยาทให้นั่งลงตามสบาย หุยแชสัวปลายตามมายังสั่งสั่งแวบหนึ่งจากนั้นสุดกายนั่งลงโหเทียนเสียงเพ่งตาถามว่า หุยเฮียอยู่นอกร้านเป็นเวลานานแล้วกะมัง กงจื้อมาถึงไม่นานนักเราก็เร่งรุดมา นี่เป็นคำสั่งปังจู้ท่านกะมัง ถูกแล้วปังจู้เราถ่ายทอดคำสั่งต่อสำนักสาขาทุกแห่งว่า หากแม้นกงจื้อเดินทางถึงที่ใด ให้ศิษย์พักเรารอบติดสอยห้อยตามเพื่อปฏิบัติรับใช้ กุศลเจตนาปังจู้ท่านเป็นที่ซึ้งในข้าพเจ้านักมิทราบจะกล่าวขอบคุณอย่างไร หุยแชสัวกล่าวอย่างจริงจัง นี่เป็นการรับใช้เพียงเล็กน้อยขอกงจื้ออย่าได้จดจำใส่ใจ กงจื้อหากมีที่ใดต้องการใช้สอยเราโปรดสั่งมาอย่างเต็มที่ หุยเฮียทราบหรือไม่ว่าเมื่อครู่นอกเราจอดไปด้วยรถม้าคันหนึ่ง ทราบแล้วนั่นเป็นรถของหมู่บ้านสุขนิรันดร์โหเทียนเสียงทักถามว่า รู้จักจ้งก้วงแซ่ชัวนั้นหรือไม่ รู้จักดีกงจื้อคิดใคร่ทราบความเป็นมาของมันหรือ หุยเฮียร่วงรู้หรือ หุยแชซัวผงกศีรษะกล่าวว่า มันเรียกว่าชัวเอี้ยวห่วงฉายาทิจี้ตุยหุนดัชนีเหล็กร่าวิญญาณเป็นศิษย์เงี่ยมกู้เสียมหาโจรแถบบูริมภาคตะวันตกเฉียงเหนือผู้หามีชีวิตไม่ นิสัยใจคอเป็นอย่างไร จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตแต่ไม่มีพฤติการชั่วร้ายใดโหเทียนเสียงเปลี่ยนเป็นถามว่า อย่างนั้นประมุขหมู่บ้านสุขนิรันดร์เล่า มันแซ่บวนนามชุนเป็นชนชาวบุริมด้วยหรือ หุยแชซัวลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว อาจจัดใช่แต่ตอนนี้ไม่กล้าระบุมั่นเพราะเหตุใด ในบุริมไม่เคยได้ยินว่ามีบุคคลนามบวนชุนมาก่อนโหเทียนเสียงขบคิดแล้วกล่าว คนผู้นี้เป็นชาวพื้นเมืองหรือ หาไม่ได้มันโยกย้ายมาจากสถานที่อื่นพำนักในที่นี้เป็นเวลานานสิบปี ทราบหรือไม่ว่าโยกย้ายจากที่ใด ฟังว่าโยกย้ายมาจากภาคตะวันตกเฉียงเหนือรายละเอียดมิทราบชัดแต่คาดว่าเป็นความจริงโหเทียนเสียงเพ่งตาถามว่า คงสืบเนื่องจากชัวเอี้ยห่วงก็เป็นชาวพิชาชีพภาคตะวันตกเฉียงเหนือด้วยกระมัง ถูกแล้ว บ้วนชุนปกติเป็นคนเยี่ยงไร อ่อนโยนน่าคบหา ฝักใฝ่ใจกุศลเป็นจอมมุทิตาในจิตใจชาวเมืองไคหงโหเทียนเสียงรับฟังจะต้องขมวดคิ้วว่าหากันชั่วครู่ให้หลังจึงถามอีกว่า คนผู้นี้อายุประมาณเท่าใดรูปลักษณะเป็นอย่างไร อายุห้าสิบเศษใบหน้าสี่เหลี่ยมไว้ขาวยาวจรดอกใบหน้าเมตตาการุณอริยาบถเที่ยงธรรมไม่คล้ายเป็นคนชั่วร้าย พลังฝีมือมันเป็นอย่างไร หุยแชซัวสายหน้ากล่าวว่า ไม่เคยเห็นมันสำแดงมาก่อน ปกติมันคบค้าหาสู่กับบุคคลเยี่ยงไร ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าวานิช ไม่มีชนชาวริมหรือ มีจำนวนน้อยยิ่ง ฟังว่าค่ำคืนนี้หมู่บ้านสุขนิรันดร์จัดงานเลี้ยงต้อนรับแขกเรือหุยเฮียทราบหรือไม่ว่าเป็นผู้ใด หุยแชซัวงงงันวูบจึงกล่าวไม่ทราบได้เราจะใช้คนไปสืบเสาะจากนั้นรายงานต่อกงจื้อจบคำขยับกายหมายลุกขึ้นโหเทียนเสียงโบกมือกล่าวว่ามิต้องหรอกข้าพเจ้าตอนลงจากเหลาจะลุดไปเองสักครา เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ยายต้องรบกวนกงจื้อยังคงให้ ขอบคุณในกุศลเจตนาหากแม้นข้าพเจ้าขาดเดาไม่ผิดหมู่บ้านสุขนิรันดร์อาจไม่ใช่สถานที่ธรรมดาเพียงใช้คนไปสืบเสาะคงไม่ทราบความในได้ หุยแชสัวลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า หรือกงจื้อพบเห็นอันใด ไม่ข้าพเจ้าเพียงคลางแคงสงสัยเท่านั้น กงจื้อคิดพำนักในที่นี้สักกี่วัน ตอนนี้ยังไม่ตกลงใจอาจจะพำนักสักสามสี่วัน หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ค่ำคืนนี้รบกวนหุยเฮียมากหลายต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงภายหน้าหากต้องการขอความช่วยเหลือจากหุยเฮียค่อยไปน้อมเชิญมา หุยแชซัวพอฟังก็เข้าใจจิตเจตนาฝ่ายตรงข้ามรีบผุดลุกขึ้นกล่าวว่า อย่างนั้นขออำลา โหเทียนเสียงล้วงแผ่นทองจากอกเสื้อแผ่นหนึ่งยื่นส่งต่อหุยแชซัวกล่าวว่า หุยเฮียรับแผ่นทองนี้ไป กงจื้อหมายความว่า นี่เป็นแผงอำพรางผู้คน มิเช่นนั้นผู้รับใช้หากถามถึงหุยเฮียจะตอบอย่างไร หุยแชซัวพอฟังรู้สึกมีเหตุผลดังนั้นยื่นมือรับมากล่าวอย่างนอบน้อม ขอบพระคุณกงจื้อจากนั้นหันกายออกจากห้องโหเทียนเสียงมองตามเงาหลังฝ่ายตรงข้ามจนลับตาจึงเบือนหน้ามายังสั่งสั่งกล่าวว่า โกเนียตอนนี้สมควรหยิบยืมปี่แป้ให้ข้าพเจ้าชมดูแล้วกะมัง สั่งสั่งลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว กงจื้อปราดเปรื่องในเมื่อดูออกยายต้องการชมดูอีก ข้าพเจ้าคิดใช้มันเป็นเครื่องยืนยันข้อสันนิษฐานข้าพเจ้า กงจื้อคงคิดอาศัยปี่แป้เครื่องนี้พิสูจน์ยืนยันประวัติความเป็นมาข้าพเจ้ากำมัง ถูกต้อง สั่งสั่งแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า กงจื้อคาดว่าข้าพเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร นั่นต้องดูปี่แป้เครื่องนั้นจึงกล้าระบุได้ กงจื้อใหญ่ไม่ลองคาดคะเนธาตุแท้ของปี่แป้เครื่องนี้ก่อนโหเทียนเสียงปลายตามายังปี่แป้สีดำเมื่อมในอ้อมอกยิงรับใช้ชุดเขียวแวบหนึ่งกล่าวว่า เป็นหินหยกใช่หรือไม่ สั่งสั่งสถานใจเล็กน้อยกล่าวว่า กงจื้อคาดเดาได้มิผิดเพียงไม่ทราบดูออกได้อย่างไร สดับฟังจากสำเนียงเสียงปี่แป้ อ้อเพียงสดับฟังสำเนียงก็สามารถจำแนกธาตุประกอบกงจื้อการก่อนเคยได้ยินมากำมังโหเทียนเสียงตอบว่า หามีไม่ข้าพเจ้าเพียงเคยได้ยินซือแป๋ผู้มีพระคุณอธิบายว่าคลื่นเสียงที่ดีดจากปี่แป้หยก ผิดแผกจากปี่แป้ธรรมดา ขอถามซือแป๋ท่านเป็นยอดคนท่านใดโหเทียนเสียงไม่ตอบคำกล่าวอย่างจริงจัง โกเนี้ยมาจากเง็กเจียเซียนหู วิมานหินหยกกระมัง ถูกแล้ว ขอถามศักดิ์ศรีของโกเนีย โกงจื้อโปรดประทานบอกสังกัดสำนักอาจารย์ก่อนโหเทียนเสียงล้วงป้ายหยกจากอกเสื้ออันหนึ่งวางอยู่บนใจกลางฝ่ามือกล่าวว่า โกเนียเชิญดูสั่งสังกวาดตามายังป้ายหยกเห็นจารึกคำสองพิสดารแดนดินสีหน้าพันปรากฏบังเกิดตื่นเต้นตระหนกขึ้น รีบยืดกายคารวะอย่างชดช้อยกล่าวว่าโปรดอภัยที่ข้าพเจ้าไม่ทราบศักดิ์ศรีแท้จริงของท่าน โหเทียนเสียงประสานมือตอบสุกเก็บป้ายหยกไว้กล่าวว่า โกเนียโปรดบ่งบอกศักดิ์ศรีสั่งสังกล่าวเสียงแผ่วเบา ข้าพเจ้าเป็นประมุขวิมานหินหยกโหเทียนเสียงสถานใจวูบเพ่งตามองสังสังอย่างตื่นเต้นสงสัยรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงวิมานหินหยกอยู่ที่ทะเลน้ำไหอันไกลโพ้นประมุขวิมานศักดิ์ศรีสุดสูงกลับเข้าสู่แผ่นดินตรงง้วนมาด้วยตนเองทั้งยังปะปนอยู่ในกลุ่มนางระบำขับกล่อมเมืองไคหงแสดงแน่ชัดความนี้ต้องมีสาเหตุสำคัญเคลือบแฝงแต่เป็นเรื่องราวใดเล่า สั่งสั่งแย้มยิ้มพางกล่าว กงจื้อรู้สึกสงสัยใจกระมัง ถูกแล้วท่านยินยอมบ่งบอกสาเหตุที่ปะปนเล้นกายอยู่ในสถานที่นี้หรือไม่สั่งสั่งขบคิดแล้วกล่าวกล่าวไปยืดยาวยิ่งยามสามคืนนี้ขอเชิญกงจื้อไปยังอี่เช้งเดาหอฝากรักที่ตึกหุนเฮียงอี่ที่ถนนสายใต้ข้าพเจ้าจะจัดสุรารอต้อนรับน้อมเรียนให้ทราบโดยละเอียด ยามวิกาลประตูปิดสนิทจะเข้าไปอย่างไร กงจื้อลองประพฤติตนเป็นนักกระโดดข้ามกำแพงเป็นไร วาจาเปล่งจากปากสองข้างแก้มแดงระเรื่อก้มศีรษะต่ำโดยความขวยเขินเอียงอายโหเทียนเสียงแม้ล่วงรู้สาเหตุที่นางขวยเขินเอียงอายแต่แซงเป็นไม่เข้าใจผงกศีรษะกล่าวว่า น้อมรับคำสั่ง สั่งสั่งเพ่งตาคู่งามจับจ้องมองโหเทียนเสียงอย่างลึกซึ้งถามว่า กงจื้อค่ำคืนนี้ตะเตรียมรุดสู่หมู่บ้านสุริลันหรือ ไม่ผิดข้าพเจ้าต้องการสืบเสาะดูว่าบวนชุนที่แท้เป็นบุคคลเยี่ยงไร ในความคาดคิดข้าพเจ้าเกรงว่ากงจื้อต้องประสบความผิดหวังโหเทียนเสียงสุขใจคิดกล่าวว่า คนผู้นี้ก่อกิ้งเจ้าเร่นักหรือ หากไม่ใช่คนก่อกิ้งมากเร่ อาศัยในที่นี้สิบปีพักกยาจกไหนเลยสืบเสาะต้นตอที่มาของมันไม่ได้ โหเทียนเสียงคุ้นคิดในใจ วาจานี้มีเหตุผลขณะคุ้นคิดสังสังกล่าวว่า ข้าพเจ้ามุ่งหวังว่ากงจื้อสามารถล้มเลิกความคิดรุดไปสืบเสาะ เพราะเหตุใด เท่าที่ข้าพเจ้ารอบสังเกตได้ หมู่บ้านสุขนิรันดร์มีเพียงระแวดระวังอย่างเข้มงวดกวดขันทั้งยังติดตั้งกลไกกับดักซับซ้อนโหเทียนเสียงเลิกคิ้วกล่าวว่าท่านน้อมเตือนข้าพเจ้าเลิกล้มความคิดรุดไปสืบเสาะเพราะเกรงเกรงข้าพเจ้ากระทบถูกกลไกกับดักหรือ ข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยพลังการฝึกปรือของกงจื้อย่อมไม่แยแสเหลือบแลกลไกกับดัก แต่หากแม้นกระทบถูกกลไกจะสร้างความตื่นตัวแก่บ้วนฉุนเป็นการตีป่าให้เสือตื่น แต่ทว่า กงจื้อโปรดวางใจข้าพเจ้ามายังเมืองไคฮงเป็นเวลาสามเดือนได้เตรียมการไว้บ้างแล้วโหเทียนเสียงฉุกใจได้คิดกล่าวว่า โกเนี้ยเดินทางมาเพราะมันกำมัง ก่อนที่สภาพความจริงจะกระจ่างชัดข้าพเจ้าเพียงระแวงสงสัยมันเท่านั้น ท่านระแวงสงสัยมันเป็นใคร สีหน้าสั่งสั่งหม่นหมองรันทดลงกล่าวว่า ศัตรูคู่แค้นของข้าพเจ้า หรือท่านไม่ทราบชื่อแท้ศัตรูคู่แค้น ย่อมทราบดีแต่ฝ่ายตรงข้ามเร้นกายเปลี่ยนชื่อแท้มิทราบร่องรอยแน่นอน ท่านระแวงสงสัยว่าบวนชุนเป็นศัตรูจำแลงแปลงกาย สั่งสั่งผงกศีรษะกล่าวว่าถูกแล้ว ท่านยอมบ่งบอกชื่อฉายาศัตรูคู่แค้นหรือไม่ มันฉายาเทียนซัวตักเร้งมังกรพิษภูเขาเทียนซัว มกเหี่ยวน้ำ ซึ่งมีชื่อเสียงสถานบุริมเมื่อยี่สิบปีก่อนโหเทียนเสียงขณะจะซักถามอันใดสั่งสั่งชิงกล่าวว่า รายละเอียดของเรื่องราวรอจนยามสามของคืนนี้ค่อยสนทนากันเถอะ หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ในความคาดคิดของข้าพเจ้าดัชนีเหล็กล่าวิญญาณฉัวเอี้ยห่วงนั้นใกล้รุดมาถึงแล้วโหเทียนเสียงกล่าวอย่างสงสัยใจ ท่านไฉนคาดคิดว่ามันจะย้อนกลับมา รวบรัดยิ่งพอเพื่อรักษาหน้าแต่การมาของมันครานี้รับรองไม่ปะมือกับกงจื้อ อย่างนั้นจะกอบกู้หน้ากลับคืนได้อย่างไร ก่อนอื่น มันจะจ่ายห้าตำลึงทองแก่กงจื้อก่อน ขอให้ข้าพเจ้ารุดสู่หมู่บ้านสุขนิรันดร์จากนั้นนัดแนะประลองกับกงจื้อในเวลาและสถานที่อื่นโหเทียนเสียงผงกศีรษะชมเชยว่า ท่านชาญฉลาดปราดเปรื่องนัก นี่นับว่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง สั่งสั่งตาเปล่งประกายพิสดารกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ชมเชยไปแล้วข้าพเจ้าไม่เชื่อว่ากงจื้อไม่ทันคิดถึงความนี้เพียงแต่ตอนนี้ท่านใคร่ครวญถึงเรื่องราวอื่นอยู่ใช่หรือไม่ โหเทียนเสียงเพียงแย้มยิ้มไม่ตอบคำกล่าวว่า ท่านตะเตรียมรุดสู่หมู่บ้านสุริลันหรือ หากกงจื้อไม่เกิดเรื่องขึ้นข้าพเจ้าคงรุดไปแต่แรกแล้ว ท่านมิกริ่งเกรงพวกมันจดจำศักดิ์ศรีแท้จริงท่านออกหรือ หากแม้นจดจำออกคงจดจำได้แต่แรก เกงจู้เคยเข้าหมู่บ้านไปกระมัง อืม เข้าไปทั้งสิ้นสามครั้ง โหเทียนเสียงคล้ายฉุกคิดอันใดกล่าวว่า ข้าพเจ้าช่างโง่งมงายนัก เรื่องอันใด ท่านเมื่อครู่บอกว่า ในหมู่บ้านติดตั้งกลไกกับดักซับซ้อน หากไม่ได้รุดไป ไหนเลยทราบได้ ข้าพเจ้ากลับถามไถ่มากความ ใหญ่ไม่ใช่โง่งมงายนัก สั่งสั่งเพิ่งเข้าใจในบันดล หัวเราะคิก กล่าวว่า กงจื้อคงน้อยครั้งจะโง่งมงายเช่นนี้กะมัง วาจานี้ฟังเผินๆคล้ายเป็นคำหยอกเอินธรรมดา แต่ยามเปล่งจากปากสั่งสั่งในเวลาขณะนี้กลับผิดแผกอย่างใหญ่หลวง โหเทียนเสียงถึงกับหน้าแดงวูบ